สรุปแล้วกูเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นทอมหรือเป็นกระเทย
เหมือนมีสองบุคลิกในร่างกายอะค่ะจนกระทั่งหมอนัดตรวจเลือดหมอก็บอกว่าเราโครโมโซมเป็นเพศชายมันก็มีสิทธิ์ได้ว่ามันจะมีอวัยวะเพศชายฝังอยู่ในตัว
ถ้าผู้หญิงเกิดมาอายุ 34 ปี ไม่เคยมีประจำเดือนเลย เพื่อนๆว่าแปลกไหม บางคนก็อาจจะคิดว่าแปลก บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่แปลก แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเกิดมาพร้อมโครโมโซมและ DNA ที่เป็นผู้ชาย และมีอวัยวะเพศชายฝังอยู่ในตัวล่ะ คิดว่าแปลกไหม และที่บอกมาทั้งหมดอะ ถ้าเราบอกว่าเราเป็นเพื่อนๆจะเชื่อไหม ถ้ามีใครบังเอิญที่เป็นโรคเดียวกับเรา หรือมีคนรู้จักที่เป็นเหมือนเรา เรียกเขามาดูคลิปนี้ค่ะ จะได้รู้ว่าคุณยังมีเพื่อนอยู่นะ ที่เป็นเหมือนกัน
คือจริงๆรู้ตัวว่าตัวเองผิดปกติตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วค่ะว่า เราไม่มีประจำเดือนในวัยที่ควรจะมี แล้วพอยาอายุสักประมาณ 18-19 อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลหัวเฉียว
อืม
แล้วพอยาอายุสักประมาณ 18-19 อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาลหัวเฉียวไม่ใช่ค่ะหมออัลตราซาวด์แล้วก็ตรวจภายใน
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าหมอวินิจฉัยว่ารังไข่ฝ่อ แล้วก็ไม่สามารถมีประจำเดือนได้ไม่สามารถมีลูกได้เขาก็บอกมาแค่นั้น
อืม
ทีนี้ยาก็เลยคิดว่าที่เราไม่มีประจำเดือนเพราะว่ารังไข่ฝ่อ
อืม อืม
ก็เลยจบไปไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเติมอีกจนกระทั่งอายุ32เราตัดสินใจกลับไปตรวจอีกครั้งหนึ่งว่าแบบสาเหตุอะไรกันแน่ที่มันแบบมันไม่มีประจำเดือนเพราะว่าเราคิดว่ามันต้องมีสาเหตุอะไรลึกๆมากกว่านั้น เพราะว่า
อืม
ยาจะเป็นคนที่มีภาวะอารมณ์ เหมือนมีสองบุคลิกในร่างกายอะค่ะ
อืม
คือบางวันเดี๋ยวเป็นผู้ชายบางวันเดี๋ยวเป็นผู้หญิงตอนฮอร์โมนผู้ชายมันทำงานและเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายเนี่ยค่ะมันก็จะมีแสดงออกมาแบบ เพื่อนก็จะงงๆบ้างแบบเอ้ยทำไมวันนี้มึงเหมือนผู้ชายวะทำไมวันนี้มึงหน้าแปลกๆวะอะไรเงี้ยแบบการแต่งตัวแล้วก็จะมันก็จะเปลี่ยนไปทั้งหน้าตาเลยนะคะหน้าตาแล้วก็การแต่งตัว
อืม อืม อืม
บุคลิกเสียงอะไรเงี้ยค่ะก็จะเปลี่ยนไป ค่ะ
อืม
ก็ เหมือนบางทีเราก็คุมมันไม่อยู่จริงๆอะค่ะ
อืมอืม
บางทีเราก็ฝืนเรามันฝืนไม่ได้ตลอด 100% จนกระทั่งนั่นแหละหนูก็เลยว่ามันต้อง
อืม
มีสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับ อะไรในร่างกายเราต้องเป็นของผู้ชายแน่นอน
ครับ อืม
ก็ตอน32ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลกลางเพราะว่ามีสิทธิประกันสังคมอยู่ที่โรงพยาบาลกลางจนกระทั่งหมอนัดตรวจเลือดเพื่อจะวิเคราะห์ดูโครโมโซม ก็ปรากฏว่า หมอก็บอกว่าเราโครโมโซมเป็นเพศชาย
อื
แล้วก็ ถ้าโครโมโซมมันเป็นเพศชายเนี่ย มันก็มีสิทธิ์ได้ว่ามันจะมีอวัยวะเพศชายฝังอยู่ในตัว โดยหมอก็ได้ทำการให้ยาไป เข้าเครื่องอัลตราซาวด์รอบนึงแล้วก็เข้าอุโมงค์รอบนึงนะคะ
ครับ อืม
ก็เจอก้อนตอนที่ซาวรอบแรกค่ะเจอก้อนที่หมอวินิจฉัยว่าเป็นถุงอัณฑะอยู่ด้านซ้ายมือ
ครับ
หนึ่งข้างตัดสินใจลงความเห็นว่าผ่าตัด ก็เลยนัดผ่าตัดวันที่ 22 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะพอยาตัดไอตัว
22
พอรังไข่ไอ ถุงอัณฑะนี้ไปแล้วมันก็จะไม่มีส่วนไหนในร่างกายที่ผลิตฮอร์โมนเองได้
อืมอืม
ซึ่งในร่างกายคนเรามันจะ เขาเรียกว่ามันจะสมบูรณ์แบบได้ด้วยฮอร์โมนที่มันผลิตในร่างกายแต่ละคน
อืม อืม
ผู้หญิงก็ รังไข่ผลิตฮอร์โมนผู้ชายก็ถุงอัณฑะผลิตฮอร์โมนแต่พอยาไม่มีตรงนี้ปุ๊บมันก็จะส่งผลทำให้
ครับ
ร่างกายแปรปรวนเขาบอกเขาไม่เคยเจอเขาบอกว่าอาจจะเป็น1 ในล้านหรือ1 ใน 10 ล้านเลย
โอ้หนึ่งในล้านเลยอืม
ใช่ค่ะก็คือแต่ถ้าทั่วประเทศเนี่ยก็มีต่างชาติส่วนใหญ่อะค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต่างชาติแล้วก็แต่ในของเมืองไทยเนี่ยหาได้น้อยมาก
อืม
แต่ พอยาทำคลิปลง TikTok เนี่ยก็มี คนที่เป็นเหมือนกันเนี่ยออกมาแสดงตัวว่า
อืม
เป็นเหมือนพี่นะ หนูเป็นเหมือนพี่เลยบางคนก็เป็นรุ่นพี่แบบพี่เป็นเหมือนน้องเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่ได้เคยตัดรังไข่
อืม อืม อืม
ไม่ได้ตัดลูกอัณฑะออก ก็ทำให้ยารู้ว่ามันไม่ใช่แค่ยาคนเดียวนะที่เป็นมันยังมีแบบ
อืม อืม
อีกหลายคนที่เป็นเหมือนกันมันก็แค่โรคโรคนึงที่เราแบบเราเป็นแล้วเราก็ยังใช้ชีวิตได้ประจำวันได้อยู่
อืม
ก็แค่ยอมรับมันเองเท่านั้นแล้วก็อะไรที่เป็นส่วนเกินก็ตัดออกอะไรที่ขาดก็เติมเข้าไปก็เลยอยากให้เคสของยาเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างให้กับคนอื่นๆที่อาจจะเป็นเหมือนกัน
อืม อืม อืม
และหรือ
อืม
คนที่เป็นเหมือนกันแล้วเขายังรับตัวเองไม่ได้
อืมอืม
อยากจะบอกอยากจะให้เขาแบบอยากจะพูดให้กำลังใจเขาอะค่ะว่าแบบ ถึงเราเป็นแบบนี้เราก็อยู่กับมันให้ได้นะแล้วเราก็มันมีวิธีรักษา
อืม
ค่ะ
อืม
ก็ อยากให้มันมีประโยชน์กับคนอื่นก่อนที่ยาจะแบบจากโลกนี้ไปอะไรเงี้ยก็คือประมาณว่า
อ๋อ
ไม่ได้อยากเก็บความลับนี้ไปจนตายอยากให้มันเป็นความรู้เป็นวิทยาทานเป็นกรณีศึกษาให้กับใครหลายๆคน
อืม
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทาง Khaosod ได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆ Khaosod สามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ